ไม่สำคัญกับเขาเลย จริงๆนะครับ FC เป็นอย่างนั้นมาตลอด เพราะเราอยู่นี่เราก็ต้องได้ข่าวประจำต้องถามนู่นน่ะจกนาเขาเล่าให้ฟังประจำน่ะ จกนาเขาเล่าประจำน่ะโอ้ยเดี๋ยวก็ทะเลาะกันเดี๋ยวตีกันทะเลาะกันโอ้โห <laughs> อะไรกันไม่รู้ ถามว่าความสงบเนี่ยแทบจะไม่เหลือ นั่นแหละ มันเป็นเรื่องปกติถ้าไม่ได้ยินเสียงก็คงมันก็ผิดปกติ ก็จะเป็นแบบนั้น แต่นี่สบายแล้วนะ FC นะสบายแล้วเขาอะสบายมาก เป็นอยู่แบบชิวๆ ไปไหนมาไหนก็มี ผู้ห้อมล้อมนะครับ ใช่ไหม ระดับดาราไปไหนมาไหนเขาก็ต้องมีคนซักถามมีคนอยากจะเป็นเพื่อน เห็นไหม มีคนก็อยากจะมาคบค้าสมาคมด้วยเพราะอะไรเขาดังไงเขาก็อยากจะมา คุยด้วยมาทักทาย มามีปฏิสัมพันธ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็จะอยากจะมาคุยมาอะไรด้วยเขาจะได้มีแสงไปในตัวไง เวลาเพื่อนถามเฮ้ยใครวะโอ้เพื่อนผมเพื่อนผมเขาจะว่าอย่างงี้นะ เหรอ เพื่อนผมเป็นดาราเป็นดาราเห็นไหมมันก็คุยได้นะคนในหมู่บ้านเดียวกันนะ ถ้าใครถามก็โอ้เพื่อนผมเพื่อนผม นะเพื่อนผม เป็นดารา <laughs> สบายแล้วนะครับ ไปไหนก็มีแต่คนอยากจะคบไปไหนมีแต่คนอยากจะพูดคุยด้วย มันคนดังอะนะก็ต้องเป็นแบบนั้น แล้วมีการถ่ายทำอยู่แถวนั้นเนี่ยโอ้ยคนมาดูแน่นอน FC <laughs> ชาวบ้านก็ต้องมาดูอะนะ มายืนดูแล้วโอ้โห ดารามาจากไหนเนาะนะ หน้าตาคุ้นๆ แต่ยังไงเขาก็ต้อง เสื้อผ้าหน้าผมอยู่ดีเขาต้องเซ็ตเสื้อผ้าหน้าผมนะครับแต่งหน้าแต่งอะไร จัดท่าทางจัดอะไรมันก็จะดูดีขึ้นนะมุมกล้องมุมอะไรช่วยได้หมด บางทีก็แสบตานะแสงแรงมาก FC แสงอะ แสงส่องเข้ามาบางทีมันต้องใช้แสงช่วยไงบางครั้ง เหมือนกับไอ้ อะไรนะไอ้ที่คล้ายๆกันแดดอะ กันแดดหน้ารถอะแต่มันสะท้อนแสงเป็นเคลือบประหลอดอะโอ้โหไอ้นั่นต้องก็แสบตามันก็นะยิงไฟไปใส่ตัวนั้นตัวนั้นก็พุ่งมาใส่หน้าเนี่ยโอ้มันแสบตานะไอ้ที่ แบบนั้นอะไฟอะ มันสะท้อนเนี่ยเขาต้องการแสงไง เวลาถ่ายออกมาแล้วมันจะได้ชัดเจนมันได้เห็นนะครับ ไฟสปอตไลท์นะโอ้โห แสบตาหมดแหละ เหนื่อยนะ ถ่ายหนังเนี่ยถ่ายหนังหรือถ่ายแบบเนี่ยเหนื่อย แอดบอกได้เลยเหนื่อยมากไม่ธรรมดา จริงๆ กว่าจะแอคท่าได้กว่าจะเซตท่าได้ดูเนี่ยโอ้โหเหนื่อยอ่ะ แล้วแดดร้อนด้วยแดดก็ร้อน แล้วก็แสงก็มีเยอะด้วยโอ้แสงนี่เต็ม ส่องเข้ามาเนี่ยมันร้อนอ่ะ แสงมันเป็นสปอตไลท์เป็นอะไรส่องเข้ามาหาตัวเนี่ยโอ้มันร้อน เหนื่อย เข้าใจเขาเลยนะว่าเขาทำงานแบบเนี้ย สายตาจะไม่ค่อยดีเพราะอะไรมันโดนแสงเยอะไง โดนแสงเยอะ เขาก็อยากจะออกมาให้มันดูดีใช่ไหมไม่แสงไม่ได้เขาก็ต้องหาแสงมาช่วยมาเพิ่มมาส่อง โอ้โหเหนื่อยเหนื่อย เดี๋ยวคอยดู เขาอาจจะไม่ได้เจอพวกนี้เขาจะได้รู้ไงว่าโอ้โห เป็นดาราเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเนาะ ถ้าเล่นแล้ว acting ไม่ได้เขาก็ให้เล่นซ้ำอยู่นั่นแหละ <coughs> เล่นแบบเดิมๆมาเล่นซ้ำอยู่นั่นแหละเอาจนกว่าจะพอใจ ถ้าพอใจเขาจะสั่งคัด ถ้าไม่พอใจก็เริ่มใหม่ จะทำอยู่งั้นทำซ้ำอยู่งั้น ให้เป็นธรรมชาติให้มากที่สุด ก็ พี่เคนะครับสายใจนะครับตะกูอมรรัตน์นะครับสวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่าน นี่แหละ แม่ไพรนะครับเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากครับผม ก็ว่ากันไปตามนั้นคุณนรินทร์นะครับสวัสดีครับผมนะว่ากันไปตามนั้น มันไม่มีอะไรหรอกที่จะแก้ไม่ได้ FC นะก็ว่ากันไปตามระบบ คดีก็ส่วนคดีนะครับ ใครที่รับ คดีไปก็ว่ากันไปนะ มีคดีเยอะแยะ นะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคดีมันเยอะ <laughs> ไม่รู้อะไรเป็นอะไร ส่วนทางนี้เขาก็สู้เต็มที่ ก็เขามีสิทธิ์สู้นะเรื่องคดีสู้ได้ มันไม่ได้ผิดกติกาใดๆทั้งสิ้นเขาก็ต้องหาทุกวิถีทาง สู้เรื่องคดีนะ ใครมีคดีก็ต้องสู้มันเป็นเรื่องปกติที่จะต้องสู้ไง จะสู้นั้น แพ้ชนะก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ต้องสู้ สู้ไปก่อน สู้แล้วชนะหรือไม่ชนะก็ว่ากันที่หลังนะครับ แต่ทุกคนต้องสู้ FC มันก็แปลกนะที่นี่เนาะ ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าที่สี่กอเนี่ยเขา มีการปั้นดาราได้เหมือนกันเนาะ <laughs> ปั้นดาราได้เหมือนกัน มีหลายคนนะ แล้วก็อีกเรื่องนึงเห็นแม่นอกไส้มันพูดบอกว่า เขาไปเที่ยวกันที่ อะไรนะ เขาไปเที่ยวกันที่พิษโลก มันก็บอกว่าเนี่ยเขาจะแยกกันแล้วนู่นเนี่ยนะไม่ใช่หรอก อย่าไปคิดอย่างนั้นเขาไม่ได้แยกไม่ได้อะไรกัน เขาไปเที่ยวนะก็คือ เขาอาจจะ เชิญชวนไปนะครับหรือเขาชวนกันไปเที่ยวนะครับ ใช่ไหมเขาเชิญชวนเขาอาจจะชวนไปเที่ยว เขาอาจจะชวนไปเที่ยวกันได้ มันก็บอกว่าเขาจะแยกออกจากช่างใหญ่ นะอย่างงู้นอย่างนี้ก็พูดไป มันเนี่ยส่วนมากจะมโนไป FC มโนไปอย่างงู้นอย่างนี้ คือคาดคะเนไปเองคิดไปเองอ่ะ คิดเองแล้วก็เออเอง เห็นไหมเขาไปเที่ยวก็ไม่ได้ หาว่าเขาแยก <laughs> เขาไม่ไปด้วยก็หาว่าเขาแยก เขาเลิกแล้วเขาแยกทางกันแล้วนู่นนี่นั่น นะ ไม่ใช่อ่ะ แนวทางของเขา คือทุกคนมันก็ต้องมีชีวิตส่วนตัวของเขาบ้างถูกไหมล่ะมีชีวิตของเขาบ้าง ถ้ามีกิจกรรมมีอะไรต่ออะไรเขาก็มารวมกันอยู่ดี เจอหน้าก็ทักทายกันเขาไม่ได้ผิดอะไรกัน ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แต่ว่าวิถีชีวิตของเขาวิถีทางของเขาเขาก็ต้องไปทำมาหากินมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ผิด เขาอยากไปทำมาหากินที่นู่นที่นี่เขาก็ไป จะไปห้ามเขา ไม่ให้ทำนู้นไม่ให้ทำที่มันไม่ได้หรอกชีวิตของเขาชีวิตของคนแต่ละคนเนี่ย เขามีสิทธิที่เขาจะทำอะไรก็ได้ในชีวิตของเขาทำให้เขาชีวิตของเขาดีขึ้นเนี่ยเขาก็ทำ ถ้ามันไม่ผิดอะไรเขาก็ทำอยู่แล้ว ไม่มีใครเขาห้าม แต่มันก็จะ เหมือนกับมันกับบอกว่าคะยั้นคะยอเหมือนว่าเอ้ยสงสัยจะแยกกันอีกแล้วแตกกันอีกแล้ว คงจะอยู่รวมกันไม่ได้นะอย่างงู้นอย่างนี้มันก็พูดไป มันต้องถามเจ้าตัวเขาสิเขาไปจริงเหรอ <laughs> ส่วนมากมันจะมโน หรือไม่มันก็จะยุส่งไปด้วย ยุส่งไปด้วย นี่แหละ FC นะ ก็อย่างว่าแหละนะครับ ใครจะคิดยังไงก็ได้ แต่เราอยู่ที่นี่เราก็ต้องเรารู้หมดแหละใครเป็นยังไงแบบไหน แล้วก็มีปัญหาอะไรไหมมีหรือไม่มีตรงไหนยังไงเนี่ย ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ FC คนฝั่งนู้นก็ อาจจะมีการนู่นนี่นั่นนะครับทะเลาะกันได้อะไรได้ฝั่งนู้นเขายังทะเลาะกันเลยเขายังด่ากันเลยช่ำๆ <laughs> แล้วก็บอกว่า เจ๊นะครับเจ๊เต่างอยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอาเอกสารเอาอะไรมาให้ช่างใหญ่แน่ไอเราก็งงเอ้า เขาจะเข้าข้างช่างใหญ่แล้วเหรอหรือยังไง เห็นไหม แม่นอกไส้มันก็มาบอกเนี่ย มันก็ไม่ผิดเขาจะไปช่วยช่างใหญ่มันก็ไม่ผิด <laughs> เอามันก็ใช่สิ ถ้าเขาอยากช่วยมันก็เรื่องของเขาเขาจะช่วยทางไหนก็แล้วแต่เขาถูกไหม เขาจะย้ายหรือไม่ย้ายมันก็เรื่องของเขา แต่ว่ามันคงไม่ย้ายหรอกเขาก็อยู่ของเขาอย่างนั้นแหละ เราก็คงจะไม่รับมาหรอก ถ้าเขาอยากจะช่วยก็เขาจะช่วยวิธีไหนอ่ะ นะเขาบอกก็จะส่งข้อมูลส่งเอกสารให้นู่นนี่นั่น แต่ว่า เจ๊เนี่ยเขาก็ฟาดฟันกับแม่นอกไส้เนี่ย ฟาดฟันอยู่ เห็นไหม มันก็ต้องดูต่อไปเพราะว่า ไม่มีใครเชื่อใจใครได้หรอกนะบอกตรงนะ เราไม่เชื่อใจไม่อะไรเราก็เฉยๆ เพราะว่าสมัยก่อนเคยอยู่ด้วยกันมาแล้ว เคย อยู่ข้างฝั่งเดียวกันนะ ใช่ไหมแล้ว วันดีคืนดีเขาก็ไป ไป แล้วก็กลับมาฟาดช่างใหญ่ เห็นไหม แล้ววันดีคืนดีก็จะกลับมาช่วยช่างใหญ่อย่างเงี้ย FC ก็ลองคิดเอาแล้วกันมันคืออะไรยังไง แบบไหน ก็งงๆเหมือนกันนะ แต่ก่อนก็ฟาดกัน จะเป็นจะตายนะแต่ก่อนแรกๆก็ เข้าข้างกันอยู่เพราะว่าอยู่ฝั่งเดียวกันเนี่ย เอาไปเอามาก็ออกไปพอออกไปกลับเข้ามา ออกไปก็ฟาดช่างใหญ่ ตอนนี้ก็บอกจะมาช่วยช่างใหญ่ เดี๋ยวก็ต้องดูกันต่อไปว่าเขาจะโอเคไหมหรือไม่โอเค ทางช่างใหญ่ เขาบอกว่าอยากจะส่งข้อมูลให้นู่นนี่นั่น แสดงว่าเขามีความลับ <laughs> พวกนี้เขามีความลับทั้งนั้นแหละ FC สังเกตดูนะความลับก็เยอะไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างแหละ ใช่ไหม ก็ดูกันไปเถอะนะครับ FC ดูกันไป ใคร ประสงค์ดีหรือไม่ประสงค์ดีนะครับ เราก็เฉยๆนะ เพราะว่า คนเข้าคนออกนะมันกลับไปกลับมานะความน่าเชื่อถือมันเลยมีน้อย คนเรามันต้องมุ่งมั่นใช่ไหมคำไหนคำนั้นอย่างเงี้ยมันไม่มีเป็นแบบนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีแบบนั้นสักที อยู่ๆก็ไป คิดอยากจะมาก็มา เบื่อก็ไปอีก ไม่พอใจ โมโหก็ไปอีกนะครับ เวลาดีขึ้นมา เวลาคิดได้ก็จะกลับมาอีกก็อยู่ๆอย่างนี้วกไปวนมาอยู่อย่างนี้ ทำอย่างก็ งานก่อสร้างเลย อยากไปก็ไปอยากกลับก็กลับ ลำบากเหมือนกันนะ FC นะ คุณทอง หยดนะครับสวัสดีคุณพิสมัยนะครับสวัสดีครับผม ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ FC เนาะดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ เราก็จะ พูดคุยกันนะครับเรื่องต่างๆนะครับ กาญจนานะครับสวัสดีครับผม ใช่ครับผมเขาก็ไปเที่ยวกันไง แอดว่าเขาก็ไปเที่ยวกันนะเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรเขาบอกว่าแยกกันแล้ว <laughs> สวัสดีอ่อนจันทร์เขาบอกว่าแยกกันแล้วแอดก็ยังเห็นว่าเขาก็ไปถ่ายแอดก็ดูอยู่ไม่ใช่ไม่ดูแอดก็ดูทุกคนนั่นแหละ แอดเข้าไปดูอยู่ โอ๊ตเชียงใหม่นะครับสวัสดีครับผมแอดก็เข้าไปดูอยู่มันไม่มีอะไรนะ เขาไปเที่ยวเขาก็ไม่ได้ไปนะช่วงหลังๆเขาไม่ได้ไป พอว่างเขาก็ไปกัน Happy Valentine นะก็นั่นแหละนะครับ ไม่มีอะไรหรอกนะครับเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย มันบอกว่าเขาจะพยายามปลีกตัวแล้วออกไป นะ <laughs>